ยันต์พญาสุบรรณพลังครุฑมหาเดช เรียกทรัพย์เรียกบารมี คุ้มครองรอบด้าน ถ้าคุณกำลังมองหาของดีที่ขึ้นเร็วเห็นผลไวคลังเต็มสูบ ยันต์พญาสุบรรณคือผืนที่ไม่ควรพลาดเด็ดขาด ผืนนี้อัดแน่นด้วยพุทธคุณตำนานครุฑผู้ยิ่งใหญ่ เสริมทั้งโชคลาภอำนาจ ปกป้องภัยแบบครบจบในผืนเดียว ภายในผืนประกอบด้วยพลังมงคล ครบสูตร คาถาบูชาพญาสุบรรณ เปิดองค์ครุฑรับกระแสบุญและพลังรักษา คาถาอัญเชิญพญาสุบรรณ เชิญบารมีครุฑลงคุ้มครองผู้บูชาโดยตรง คาถาพญาสุบรรณ ทางโชคลาภ เรียกเงินเรียกงาน เปิดโอกาสทางทรัพย์ คาถาพญาสุบรรณ ทางอำนาจ เสริมบารมี ผู้คนเกรงใจ พูดมีน้ำหนัก หัวใจครูมหาอาคม หัวใจตรีเพชร เด่นด้านชัยชนะ แคล้วคลาด หัวใจธาตุสี่ หนุนพื้นดวงให้มั่นคง มีพลังไม่ตก ยันสำคัญเสริมหน้าที่ในผืนเดียว ยันยอดมงกุฎเสริมวาสนาอำนาจผู้ใหญ่เอ็นดู ยันกันภูตผีปีศาจกันของกันคนกันเคราะห์ ยันธงศิลป์เครื่องหมายแห่งชัยชนะ และความมั่นคง อักขระเรียกทรัพย์ครบชุด นักครูนักเศรษฐี นักมีนักเงิน นักร่ำรวย นักกินไม่รู้สิ้น ผสานกันเป็นพลัง เงินไม่ขาดทรัพย์ไม่รั่ว ลาภเข้าเรื่อยๆ ผืนเดียว ที่ให้พลังคุณครบทั้งชีวิต เรียกทรัพย์ ค้าขายดี ลูกค้าเข้าต่อเนื่อง เสริมบารมี คุยงานง่าย เจรจาผ่าน คุ้มครองกันภัยกันคนคิดร้าย เหมาะมากสำหรับคนค้าขายออนไลน์ นักธุรกิจ และผู้ต้องการความรุ่งเรืองเร็ว สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เพจยันต์ธงศิลป์ครับ